เวียนคุณ ช่างหยุยหรือเปล่าวะ ช่างหยุยนี่หว่าช่างหยุยช่างหยุย
เดี๋ยวพี่
สวัสดีครับ
ว่าไง
พอดีเพื่อนฝากซื้อแบตโน้ตบุ๊กแต่ผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่
แบตโน้ตบุ๊กเหรอ
แนะนำหน่อยดิ
ได้
แบตโน้ตบุ๊กแบตโน้ตบุ๊ก
แบตโน้ตบุ๊กเอาแบบไหนมันมีแท้เทียบเกรด A เกรด B เกรด C
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแนะนำหน่อยแล้วกัน
แบบโน้ตบุ๊กนะได้ เออมีผมมีอะแดปเตอร์ เดี๋ยวให้ดูอะแดปเตอร์ด้วยมันมีอะแดปเตอร์พอดีเก็บเอาไว้อะแดปเตอร์มันมีหลายแบบเลยมีของแท้ของเทียบเกรด A ของเทียบเกรดเลว ไม่เออเดี๋ยวแกะอะแดปเตอร์ให้ดูอีกรอบดีกว่าไม่ได้ทำนานละ
เค ได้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 
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเดี๋ยวเจอกัน
ครับครับ ครับ
เจอที่ร้านเจอที่ร้าน
20 minutes later.
สวัสดีครับ วันนี้ จะมาบอกเรื่อง แบตเตอรี่แท้เทียบเทียม มันเป็นยังไงเกรดเลวเกรดร้ายเกรด A
<laughs> มีเกรดเลวเกรดร้ายด้วยเหรอ
มี มาตามสถานที่เริ่มกันเลยแบตเตอรี่โน้ตบุ๊ก
ดูท่า
แบตเตอรี่โน้ตบุ๊กนี่ถ่ายหมดเดี๋ยว แบตเตอรี่โน้ตบุ๊กในท้องตลาดส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับตอนนี้มันจะมีอยู่2แบบชนิดของแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนกับลิเธียมโพลิเมอร์ นะครับใน2ตลาดที่มีขายทั่วไปนะ
ไอ้พวกนิกเกิลแคดเมียมอะไรไม่มีแล้วเนาะ
ไอ้พวกนั้นมันรุ่นเก่ารุ่นเก่าโบราณสมัย10 ปี10 ปี15 ปีที่แล้วจะเป็น นิกเกิลไฮไดอะไรพวกเนี้ยแต่มันไม่ต้องพูดถึงแล้วปัจจุบันมันไม่มีแล้ว เอาที่มีขายแล้วกัน มาดูความแตกต่างอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนอันนี้เป็นของ Acer นะครับ แบตแท้นะแบตของ Acer ผมเลยแกะ อันนี้เป็นของเทียบเท่ามีขายทั่วไป นะครับ
มันเขียนเหมือนกันปะ
สองตัว มันไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่าของ
ไม่เหมือนกันซะทีเดียวใช่ไหม
ไม่เหมือนกันแต่ภายนอกอะไรมันใช้ด้วยกันได้อะ
อ๋อ
เนี่ย
สีก็คนละสีด้วย
อันนี้คือของแท้ มันเป็นแค่สติกเกอร์เองเนี่ยมันก็จะบอกชื่อรุ่นใช้กับอะไรได้บ้างอะไรพวกเนี้ย
อ่า
คราวนี้เราแกะแล้วลองเปรียบเทียบกันดู ปาบ นี่ของ Acer นะ บาดมืออีก อ้าวทิ้ง อ้าวดูเห็นไหม ของอันนี้คือของเทียบอันนี้คือของแท้
ไหนนะไหนเทียบ
นี่เทียบเท่านี่เทียบเท่าติ๊กเกอร์แบบนี้ อันนี้คือของแท้ของแท้ตัวนี้
อ่า
นี่จะทิ้งไปแล้วของแท้ อ้าวให้ดูความแตกต่าง ดูอันนี้คือแบตเซลล์แบตมันนะครับเซลล์แบตมันในท้องตลาดมันมีหลายยี่ห้อนะ มีทั้งซันโยโซนี่อะไรพวกเนี้ยแล้วแต่จะใช้ มันดูยากอะถ้าจะไปดูระบุยี่ห้อเนี่ยบางทีมันต้องเอาพวกโค้ดพวกเนี้ยไป search วุ่นวายไปหมด
หน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะ
คราวนี้ เหมือนกันครับคราวนี้ที่แตกต่างนะ เนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงนี้นี่เห็นไหมอันนี้คือวงจรโมดูลของแบตเตอรี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
อ่าฮะ
นี่อันนี้คือของเทียบ ดูโมดูลของเทียบ นี่ครับโมดูลของเทียบกับโมดูลของแท้เห็นไหม
อ๋อแผ่นวงจรตรงนี้มันจะไม่เหมือนกัน
circuit มัน คือความจริงนะที่ผมเจอเซลล์พวกนี้มันไม่ได้เสียหรอกมันเสียเท่าพวกนี้เนี่ย
อ๋อคือจริงๆแบตเตอรี่มันก็น่าจะใช้ใกล้เคียงกันสเปคใกล้เคียงแต่ว่าไอ้แผงวงจรนี่มันไม่ค่อยดี
ใช้ได้ ใช่คือวงแผงวงจรของแท้มัน protect มันเยอะ บางทีแม่งตัดนู่นตัดนี่
อ๋อ
ป้องกันความร้อนความอะไรเงี้ยมันก็พัง
แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้ตกลงว่ายังบ่ทันได้เฮ็ด
แต่ว่าเซลล์ข้างในอ่ะมันไม่เสีย
ตกลงว่าผมจะทำกับบอร์ดได้ถ้าพี่ตกลง
มีซาวแท็กด้วย ภาษาอีสาน ไม่เป็นไรอันนี้ของแท้เราไม่ได้เตรียม อันนี้ให้ดูก่อนนี่คือวงจร แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า ของก๊อปดีไม่ดีผมแนะนำนะมันตอบไม่ได้หรอกมันดูอย่างเดียวคือดูประกันว่าร้านเขาประกันให้ยังไงประกันกี่เดือนประกัน6 เดือนหรือเปล่าประกัน3 เดือนหรือประกันเดือนหนึ่ง
คือถ้าเราซื้อแล้วสัก ไม่มีประกันหรือประกันเดือนเดียวก็ไม่ควรเอาใช่ไหม
น้อยมันก็ไม่น่าเอาอ่ะถูกแค่ไหนก็ไม่น่าเอาอ่ะก็วัดดวงอ่ะ
อืม
ครับผม แล้วก็ไอ้คำถามผมเจอเยอะมากเลยนะว่า ใช้แบตเตอรี่ยังไงให้มันทน แบตเต็มแล้วถอดแบตเตอรี่ทิ้งเลยอย่างเงี้ย
เออเออจะถามอยู่เนี่ย
ไอ้พวกนั้นนะผิดอย่าไปใช้นะ
คือสมมุติว่าเราใช้โน้ตบุ๊กอยู่เราเสียบปลั๊กตลอดได้ไหม
เสียบได้ถ้ารุ่นใหม่พวกเนี้ยรุ่นใหม่ที่มีขายทั่วไปเสียบได้เสียบไปเลย
คือแบตเต็มชาร์จเต็มแล้วเราไม่ต้องถอดก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องถอด
แล้วสมมติถ้าเราสมมติว่าเราจะเก็บเนี่ยเราจะต้องการถนอมแบตเตอรี่เนี่ยเราถอดแบตชาร์จให้เต็มแล้วถอดแบตเก็บไว้แล้วเราใช้แต่เสียบปลั๊กเฉยๆได้ปะ ควรทำไหมหรือว่า
ไม่ควรถ้างั้นไม่ควร
ก็เสียบคาไว้เลย
ซื้อไปแล้วก็ใช้ไปเลยก็เสียบคาไปเลยแต่มันมีวิธีที่ให้แบตมันใช้งานได้นานนะก็คือพอแบตเตอรี่มันเต็มสัก100%ใช่ไหม
อืม
เราถอดปลั๊กออกเลยให้เครื่องมันกินไฟจากแบต
อ่า
เหลือให้มันเหลือไฟสัก30-40%เนี่ยค่อยเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จใหม่ให้มันมีการเก็บประจุคายประจุเรื่อยๆแบตมันจะใช้ได้นาน
อืมก็คือให้ได้ชาร์จบ้างให้ได้ใช้บ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ต้องถอดออกไม่ต้องไปเก็บไว้ในตู้เย็นไม่ต้องถนอมอะไรทั้งสิ้นก็เสียบคาไว้เลย
ใช่พวกประเภท ไม่ต้อง ก็เสียบคาไว้อย่างนั้นแหละดีแล้วเราก็ใช้มันบ้างให้มัน
แล้วมันไม่ชาร์จตลอดเวลา
เอ้ยมันมีวงจรตัด
อ๋อไอแผงตัวนี้ใช่ไหมไอแผงวงจรตัวเนี้ยคือมันจะตัด
นี่ไง ใช่มันจะมีวงจรตัดทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวเครื่องด้วยในโน้ตบุ๊กก็มีอุ้ย protect มันเยอะพวกนี้รุ่นใหม่ไม่ต้องไปกลัวหรอก
อ๋อ
บางคนลูกค้าแบบหลอนไง กลัว ไอ้เราพอบอกไปมันก็ไม่เชื่อ นี่อันนี้ให้ดูอีกตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Lenovo แบบ Lenovo
เอออันนี้แบตยังคนละสีเลย
ยิบหายละอ๋อ เอารวมไปแล้วแต่แค่นี้ก็ดูออกนะว่าไหนของแท้ของปลอมเนี่ยดูแค่นี้ก็รู้แล้วเห็นไหม
อืมสีขาวนี่ของแท้ใช่ไหม
สีขาวนี่ของแท้ดูวงจร circuit มันนี่อันนี้
เออสวยดี
คือของก๊อปทั่วไปเนี่ยเห็นไหม circuit มัน
อ่าฮะ
มีแค่เนี้ย ดูดิ มีแค่นี้เอง
ต้นทุนมันก็คงไม่แพงอะเนาะแผ่น circuit พวกเนี้ยพวกของถูกเนี่ย
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
เอ๊ะทำไมมันไม่ก๊อปมาให้เหมือนเลยวะ
มันก็มีแล้วแต่เกรดไงเกรดบางเจ้าก็มาเหมือนเกือบเหมือนเป๊ะเลยก็มี
อืม อ๋อแบตของเทียบนี้ก็ยังมีทั้งของแท้และของเอ้ยมีทั้งแบบของดีและของเลวอย่างที่บอก
โอ้ยมีของ มี มีเป็นเกรดก็มีเกรด A 3 3A A เดียวอะไรพวกนี้ก็มีราคาแตกต่างกัน เยอะแยะเลย
อืม แล้วแบตแท้ส่วนใหญ่ราคาประมาณเท่าไหร่เอาของแท้เลยอะ
ของแท้ก็1,500จนถึง2,000 2,000กลางๆอ่ะ2,200 2,500ประมาณนี้ก็มีแล้วแต่
นี่คือของแท้
ของแท้นะของแท้ราคาเริ่มต้นประมาณนี้
อืม ถ้าของก๊อปนี่คือต่ำกว่า1,500แน่ๆ
ใช่ใช่
800 500นี่ก๊อปแน่นอนเลย
แล้วแต่มีตั้งแต่500ขึ้นไปยันพันต้นๆก็มี
อ่า
อันนี้ให้ดูอีกเจ้าหนึ่งอันนี้เป็นของ HP ของแท้นะดูแกะให้ดูของแท้ นี่ดูดิ เห็นไหมไม่ใช้สายไฟเลยนี่เป็นเพจนะคือพวกนี้เนี่ยมันจะทนความร้อนสูง
โอ้
นะ circuit ข้างใน
อืม
นี่อันนี้ดูของก๊อปเป็นไง
โอ้ง่ายๆเลยเว้ย Made in China เลยนะเนี่ย
แล้วก็ ดูวงจรอะไรเห็นไหมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะสายไฟนะเห็นนะใช้สายไฟเดินเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
นี่เนี่ย สายไฟแต่เทียบของแท้นี่ใช้เป็นเพจเหล็กเลยเนี่ย
อืม
ใช้เครื่อง spot ยิงอีกทีหนึ่ง เนี่ย นะ อ่ะ
แล้วอะไรไอ้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะ
สี่เหลี่ยมอันนี้อ๋อเป็นลืมบอกมันมีโพลิเมอร์เดี๋ยวให้ดูเอาทีละอย่างก่อนอันนี้เอาอันนี้เป็นของ Acer อีกตัวหนึ่งอันนี้ปิดยี่ห้อไปก่อนนะอันนี้คือของแท้ เห็นนะ วงจรแบต นี่ ของแท้อ่ะแล้วดูของเทียบ ดูดิ
อันนี้คนละสีเลย
ของเทียบนะดูวงจร
อ่า
ธรรมดาธรรมดาเนี่ยเทียบกัน เนี่ย แต่ถามว่าของเทียบใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ มันก็ใช้ได้
ถ้าเป็นตัวดีๆเกรดดีๆก็ใช้ได้ใช่ป่ะ
เกรดดีก็ใช้ได้แต่ว่าลูกค้าจะรู้ได้ไงว่าเกรดดีไม่ดีนั่นแหละก็
อ่าก็ต้อง
หาเลือกร้านที่น่าไว้ใจได้แล้วกันที่
ดูประกัน
ดูประกันแล้วก็ดูร้านหน้าร้านเคลมได้ไหมอะไรพวกเนี้ย
เออ คือประมาณไหนอะสักอย่างต่ำๆ3 เดือนไหม
3 เดือนอ่ะอย่างต่ำ
อย่างต่ำๆต้อง3 เดือนนะแต่มาตรฐานก็คือประมาณ6 เดือน
6 เดือนประมาณนี้6 เดือนปีหนึ่งไม่เกินนี้หรอก อันนี้เดี๋ยวเก็บก่อนจบไปเรื่อง
นั่นน่ะไอ้สี่เหลี่ยมนั่นอะอะไรอะ
ไอลิเธียมอ๋อเอาสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเอาทีละแบบทีละแบบ
ยังไงกระสุนปืนลูกซองเลยไหมสีแดงๆเนี่ย
มา อันนี้มาเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม พวกเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นลิเธียมพวกเครื่องรุ่นใหม่ๆนะ ลิเธียมเขาเรียกลิเธียมโพลิเมอร์ แต่ลิเธียมไอออนแบบสี่เหลี่ยมก็มี นี่ดูจากตรงนี้
และไอ้แดงๆเมื่อกี้ไอ้พวกไอ้ที่เพิ่งเอาลงไปเมื่อกี้มันเป็นพวกอะไรลิเธียมเหมือนกันปะ
ลิเธียมลิเธียมเหมือนกันลิเธียมไอออน
พวกนี้คือพวกลิเธียมไอออน
ใช่เนี่ยพวกเนี้ย
เป็นกลมๆเป็นแท่งๆนี่คือลิเธียมไอออน
เป็นกลมๆใช่ใช่แต่เป็นแบบแบนๆก็มี
เป็นแบบแบนๆก็มี
ใช่
แล้วแบบแบนๆก็มีเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ด้วย
มีทั้งสองแบบเลยดูจากตรงไหนดูจากชื่อเห็นไหม
อ่ะแล้วถ้าไม่ดูจากชื่อเราจะรู้ไหม
นี่ ก็ต้องมันก็รู้อะแต่คนส่วนใหญ่สันนิษฐานเอานะถ้าเป็นแบบแบนๆอะแล้วมีแบบ
โดยส่วนใหญ่แบนๆก็คือเป็นโพลิเมอร์ใช่
เออแบนๆแล้วแบบท้องเวลามันเสียถ้ามันท้องได้เนี่ย
อ๋อมันท้องได้ไม่มีใครทำมันท้องเอง
ส่วนใหญ่แม่งเป็นโพลิเมอร์ เออนี่ไงอย่างเงี้ยเนี่ยโพลิเมอร์เดี๋ยวให้ดูแบบตอนที่มันยังไม่ท้อง
อืม
นี่อันนี้มันอันเนี้ยอันนี้มันก็ท้องแล้ว
อันนี้ท้องแล้วเหรอ แล้วใครทำอ่ะ
นี่อันนี้ไม่ท้อง นี่เห็นนะเปรียบเทียบอันนี้ไม่ท้อง
อืมเสียทั้งคู่ใช่ไหม
อันนี้ท้องแล้วเสียทั้งคู่แล้วเสียแล้วเสียแบบไม่ท้องก็มี
อ๋อเสียนี่ก็แบบไม่ท้องก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเห็นเลยว่าแบบนี้
ใช่แต่เขตเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แล้วแบบนี้อันตรายมันจะดัน body ดัน
เดี๋ยวไอ้แบบนี้มันก็เหมือนไอ้โน้ต7ดิไอ้โน้ต7ที่ระเบิดอ่ะ
ใช่ใช่ที่ระเบิดแบบนี้แหละเพราะข้างในมันจะเป็นแบบทับซ้อนเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ
เออเออ เป็นแผ่นซ้อนกันขึ้นมา
แผ่นซ้อนกันแล้วคราวเนี้ยถ้าแบบไปกระแทกมันนิดนึงอ่ะปุ๊บแม่มัน
เฮ้ยเฮ้ย
ก็แบบจะเหมือนจะช็อตอ่ะไอ้ที่ซัมซุงโดนมีปัญหาก็ไอ้เรื่องนี้แหละที่มันระเบิดอ่ะ
<laughs> อ่าแต่ถ้าเป็นลิเธียมไอออนเฉยๆนี่คือเป็นกวงกูอ่าเป็นแบบ
เออ เป็นเซลล์มัน
ไม่ได้เป็น แข็งแข็ง
เออเป็นแข็งแข็ง
ไม่ได้เป็นแบบซ้อนๆใช่ไหมจะเป็นแบบแข็งแข็งเลยจะเป็นก้อนแข็งแข็งเลยเหมือน
ใช่ใช่ นี่เออ
โทรศัพท์โนเกียสมัยก่อน
ใช่ใช่เนี่ยเป็นก้อนแข็งๆอันนี้เป็นแบรนด์เหมือนกันนะแต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดูเลยเนี่ย เนี่ยเห็นนะ
อ่าเป็นแท่งเลยเป็นแท่งเลยเป็นแท่งเป็นก้อนเลย
เป็นแท่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออไม่ได้ซ้อนกัน
เนี่ย
มันมีไฟเปล่าระวังช็อตอ่ะ
ก็ มันมีอยู่มีนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกเนี่ยมันก็เหมือนกับตัวนี้แหละแต่ว่าทำไปเป็นแบบแบนเฉยๆ
อ่า ครับ
เนี่ย เป็นลิเธียมไอออนแต่เดี๋ยวก็เริ่มหายไปแหละผมว่าไม่นานหายไป
อ่า
ลิเธียมไอออน
ก็จะเป็นโพลิเมอร์หมดแล้ว
จะเป็นโพลิเมอร์หมดเพราะว่ามันบางมันทำบางได้ไง
แล้วมันไม่แพงกว่าเหรอวะ
มันก็แพงกว่านะแต่ว่ามัน
ตามเทคโนโลยีใช่ไหม
เออตามเทคโนโลยีผมว่าแม่ง
ก็คือพูดง่ายๆว่าตอนเนี้ยแบตที่แพงที่สุดก็เป็นต้องเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นั่นแหละแต่ว่ามันก็ดีที่สุดเบาที่สุด
เออโพลิเมอร์ แล้วก็เหมือนอนาคตมันจะจุไฟได้นานกว่าเดิมไง
อ๋อตอนนี้ยังจุไม่เท่าพวกตัวเก่า
โพลิเมอร์ อืมใช่
อ่าเทคโนโลยีก็ไปเรื่อยๆอะเนาะ
ใช่อันนี้เป็นแบตของแท้นะของไอ้พวกเอซุสพวกนี้เอซุสเนี่ยมาเริ่มมาเป็นแบบนี้เยอะแล้ว
เออเริ่มสังเกตโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆบางทีแบตมันไม่ได้มันแกะไม่ได้ใช่ไหม มันจะอยู่ในเครื่อง
เออแบตมันจะอยู่ในเครื่องเรียกแบต built-in
อ่า
เวลาเปลี่ยนแบตทีต้องรื้อทั้งเครื่อง
เออส่วนใหญ่นั้นน่าจะเป็นโพลิเมอร์เนาะ
เป็นโพลิเมอร์หมดแล้วรุ่นใหม่มาเป็นโพลิเมอร์เกือบหมดแล้วแหละ
อืม
เนี่ยแต่ว่าข้อเสียของโพลิเมอร์เนี่ยพอไปนานๆเนี่ยอย่างที่บอกมันก็จะบวมท้องอย่างเงี้ย
พวก
เนี่ยอย่างเงี้ย
ไอ้พวกของ Apple ก็น่าจะใช้แบบเดียวกัน
เฮ้ย เหมือนกันตัวดีเลย Apple อันนี้เป็นของ Apple เออนี่แกะ
เออนี่ของ Apple เหรอ
นี่อันนี้ของพวก Mac Pro
อ๋อ MacBook Pro
MacBook เนี่ยเราแกะอันนี้ยังไม่ได้แกะนะแกะให้ดูแล้วเป็นแบบนี้
อ๋อนี่โพลิเมอร์แน่ๆเลยเห็นเป็นชั้นๆเลยเนี่ยเออ
นี่ไง นี่ไงเป็นโพลิเมอร์ เนี่ยเห็นไหมแล้วซีลของมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อครับครับ
เป็นเหมือนสติ๊กเกอร์อ่ะ
โอ้ยเงี้ยมีดเสียบไม่ระเบิดเหรอ
มันก็อาจจะฟู่ฟู่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยซีลมันจะเป็นเนี่ยมันกันเหมือนเป็นพวกเคมีไหล
อ่าอ่าอ่าครับครับ
อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเป็นลิเธียมไอออนอ่ะ ไอออน ไอออนไปไหนไอออนโอเคไอออนแบบบางเห็นไหมมันเป็นแบบ
อ่ามันไม่ได้เป็นชั้นๆเลยมันเป็น
เป็นโลหะ เนี่ย เนี่ยต่างกันเห็นไหมมันเป็นโลหะ
อ่าอ่า
มีอะไรคำถามอันไหนอีกที่ ชอบถาม
นึกไม่ออกตอนนี้ก็รู้แต่ว่าโอเคถ้าจะซื้อแบตเอาอย่างต่ำๆถ้าไม่เอาของแท้เนี่ยก็ต้องประกันสัก3 เดือนขึ้น
3 เดือนขึ้นไป3 เดือน6 เดือน แล้วก็ อย่าไปซีเรียสของแท้ผมว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่นะ ไม่ต้องไปซีเรียสก็ได้ของแท้มันแพงอ่ะแล้วเครื่องนี้มันตกรุ่นเร็วด้วย
อืม
ซื้อของเทียมมันก็ได้ใช้ได้ปี2 ปีผมว่าก็คุ้ม
เอาแล้วอย่างของแท้เนี่ยอายุการใช้งานถ้าเทียบกับของเทียบที่มันเป็นอย่างดีเกรดดีต่างกันไหม
ก็ต่างกันเนี่ยของแท้ก็ protect เยอะกว่า
สมมติของแท้มันใช้ได้ปีหนึ่งแล้วเราเอาของเทียบเกรดโคตรดีเลย
อ๋อผมว่าก็พอๆกัน
พอๆกัน
พอๆกันคือ
อ๋อแต่ราคาก็จะต่างกันสักครึ่งหนึ่ง
ใช้ได้นานไม่นาน เออ เนี่ยมันอยู่ที่เซลล์นี้ด้วยเนี่ยถ้าเป็นของเทียบเกรดดีๆนะมันจะใช้เซลล์แบบแพง เซลล์ไส้ในแบบดีอ่ะมันก็จะดีเหมือนกัน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อืม
ประมาณนั้นแหละ อืม อันนี้อนาคตได้เจอหมดอ่ะเป็นโพลิเมอร์หมดอ่ะมาดูเถอะเนี่ยเห็นไหมมันบาง
อ่า
แต่ลิเธียมไอออนดูดิเนี่ย
เออเหมือนโทรศัพท์มือถือสมัยก่อนหนาๆนะแต่นี่มันบางเจี๊ยบเลย
เออ โน้ตบุ๊กมันทำให้บางก็จะเป็นแบบนี้
อืมโน้ตบุ๊กก็เหมือนกัน
แทบจะทุกรุ่นอ่ะเป็นโพลิเมอร์เกือบหมดแล้วเกือบจะ100%แล้วใช้ได้นานด้วยกินไฟได้เอ้ยเก็บไฟได้นาน เพราะฉะนั้นเอาเดี๋ยวสรุปให้เลยมา เอาถ่ายแบตไปก่อนถ่ายแบตก่อนจะสรุปให้ คำถามที่เจอบ่อยใช่ไหมว่าไม่ต้องไอ อะไรนะ แบตต้องถอดเก็บไหมไม่ต้องถอดเก็บ แบตเต็มไม่ต้องถอดใช้กับเครื่องนั่นแหละใส่กับเครื่องแล้วใช้ไปเลย แล้วก็ วิธีให้แบตใช้ได้นานๆก็ พอแบตมันเหลือสัก 30% ค่อยเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จใหม่ ใกล้ๆ100
อะไรเนี่ย <laughs> ทำอะไรเนี่ย
Google
ก็โถเอ้ย เราก็นึกว่าพูดบรรยายแหมหลอกให้เราส่องแบตเตอรี่
เอ้ยข้อมูลของเราค้นหาแล้วถาม Google
อ๋อหาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วชัวร์อ้างอิงได้ไป search ใน Google ดูก็ได้
อ๋อเอ้ยเมื่อกี้บอกอะไรนะ30%ก็คือว่าถ้าถึง 30%ให้ชาร์จ
ค่อยเสียบชาร์จใหม่ ใช่มีการเก็บประจุคายประจุเรื่อยๆแบบจะใช้ได้นานแค่นั้นเองไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องไปถอดทิ้งไม่ต้องไปแช่ตู้เย็นหรอกเสียเวลา
อืม
เสียบในเครื่องนี่แหละ โอเค ก็จบเรื่องแบตเตอรี่ไปเรียบร้อย ก็มีปัญหาอะไรโทรมาสอบถามร้านป๋าชัยไอทีได้เหมือนเดิม ตอบฟรี ไม่คิดตังค์ ร้านเราอยู่ที่เซียร์รังสิตนะครับ ชั้น 3 โซนด้านหลังเลย บันไดเลื่อนตัวสุดท้ายของห้าง หาไม่เจอไงโทรมาเลย 0898833225 แล้วก็ ID Line นะครับ Vespa ตามด้วย X 3 ตัว จะแก้ ID ไงก็แก้ไม่ได้แล้วมัน พลาดไป
XXX เลยใช่ไหม
โอเค เรียบร้อยคลิปนี้ก็จบแล้ว โอเค งั้นคลิปนี้เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ